ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนเนาะครับเนาะ เอามื้อนี้เดินทางไปวัดบ้านเตาไหนะครับเด้อ แม่ครูเพิ่นไปทำบุญเนาะครับเนาะ ไปซอยเฮ็ดที่จอดรถบ้านเตาไหครับ นำปู่เพิ่นเนาะครับเนาะ แล้วก็มีเรื่องราวมาเว้าสู่ฟัง แม่ครูเพิ่นไปเห็นเลขอยู่ต้นตะเคียนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าพลาดเด็ดขาดครับ โผล่ขึ้นมาจนหงายเงือบพุ้นเนาะ เห็นเป็นตัวใด ไปรับชมนำกันครับ อย่าพลาด เพราะว่าเพิ่นเคยเห็นสมัยตะกี้เพิ่นมาปฏิบัติธรรมเนาะครับเนาะ เห็น 55 ออก 55 ครับ งวดนี้ก็เห็นคือกัน แฮงคักกว่าเก่าเพิ่นว่า เอาไปเบิ่งนำกันครับ อย่าพลาดเด็ดขาดเนาะ เจี๊ยบ 165 Channel ด้วยครับเด้อ ทีมงานเดียวกันครับผมเนาะ ก็เบิ่งบรรยากาศไปนำกัน สำหรับแนวทางก็ปู่เพิ่นก็ย้ำให้นะครับเด้อ สำหรับปู่ตาล่าสุดก็คือเดือนนี้มันมี 30 มื้อ แต่ว่าปู่ให้ครึ่งหนึ่ง ให้ครึ่งหนึ่ง ครึ่งของเดือนนี้ก็คือ 15 นะครับเนาะ ก็เป็นปริศนาเพิ่นหรือว่าอะไรก็บ่รู้เนาะครับเนาะ แล้วก็สำหรับที่ว่ารถเก๋งมาถอยตำเมื่อเสี่ยจวนเพิ่นมา รถเก๋งมาถอยตำต้นไม้นะครับเนาะ ว่าปู่ตาเพิ่นว่าพ่อไปยืนโบกหลังให้เขานะครับเนาะ ให้เขาเข้ามา พ่อก็หลบ เขาก็ตำต้นไม้เนาะครับเนาะ ถ้าบ่ตำจั่งซั้นก็บ่มีผู้ใดเห็นนะครับเนาะ สำหรับทะเบียนรถก็ 0 โอ้ อะไรก็ 504 ท้ายรถตำตึงนะครับเด้อ รถเก๋งเขาเจ้าก็เบิ่งไว้ 504 นะครับเด้อ 504 ทะเบียนรถเก๋งนะครับเนาะ ตำตึง ถอยตำตึง มันสิตำตึงคือจั่งงวดที่ผ่านมาบ่พี่น้อง เพราะว่าปู่ตาเพิ่นว่าเพิ่นขับม้าแดงนะครับเนาะ ขับม้าแดงไปตำเฮียนนะครับเนาะ แต่ว่าพอบ่เป็นหยังเพิ่นว่าตำเฮียน ตำเฮียนก็คือบ้านเลขที่ 570 นะครับเนาะ แต่งวดนี้ปู่เพิ่นว่าเพิ่นไปถอย บอกเขาเจ้าถอย คันบ่ตำก็สิบ่มีผู้ใดฮู้จักเนาะครับนะ ว่าตัวเลขที่ปู่สิส่งหรือว่าสื่อให้เฮาก็อาจจะเป็นตัวใดนะครับเนาะ ก็เลยเป็น 504 ซะนะครับเนาะ เอาพิจารณาเบิ่ง ศูนย์มาตลอดเด้อพี่น้องเด้อ เอารอเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับ
แม่นางค่ะ อันนี้ฝากให้แม่ชีอีกผู้หนึ่ง แม่ชีนาง นี่ล่ะผู้เพิ่นนั่นสวดเสริมดวงให้แม่ชีสอนนี่ล่ะ
อ๋อ นี่นะครับ ผู้เพิ่นสวดเสริมดวงให้นะ
เป็นแม่หอมหวน เป็นแม่ฮักของแม่บุญธรรมค่ะ ตั้งแต่แม่ครูมาบวชมาปฏิบัติ ก็อาศัยบารมีเพิ่นนั่นล่ะ แม่ครูตอนแรกก็มาบวชมาเดินจงกรมอยู่วัดนี่แหละค่ะ เที่ยวไปเที่ยวมาที่สิ่งดีๆก็เลยเกิดขึ้น ปฏิบัตินำแม่ชีน่ะ เป็นพาเฮ็ดพา
แล้วได้เกิดเป็นร่างทรง
ก็มาเรื่อยๆ ก็มาบาง มาแค่ปีหนึ่งสิมาเทื่อหนึ่งสองเทื่อมาบวช เดี๋ยวบัดนี้สิพามาไปเบิ่งแม่ตะเคียน
นี่ นี่ แม่ตะเคียน
บางทีแม่ครูเคยเห็น แม่ครูเคยได้
มันออกมา
เห็นเพิ่นออกมา ค่ะ มาปฏิบัติ
มาเข้าทรงหอมหวน
นี่ล่ะ
มาจะอยู่บ้านหนาวหลาย
จ้ะ นั่นล่ะ แล้วแม่ครูเห็นแล้ว แม่ครูไปหยาดน้ำเห็นละตัวเห็นแล้ว เอฟซีได้
ครับผม เดี๋ยวตามไปนำกันครับผมเนาะ
นั่นล่ะ ค่ะ ว่าคือยังไม่หา แม่ครูเห็นนั่น อันได้เขาคัก
โอ้ หม่องนี้เคยถืกมาแล้ว
แม่นค่ะ ต้นแม่ตะเคียนอยู่หั่นแม่นบ่แม่ แม่ตะเคียนอยู่หั่น เพิ่นมักผ้าเจ็ดสี
ครับผม
เพราะว่าเคยได้นะ บัดนี้ไปหยาดน้ำมาหั่นน่ะ พอดีเลยเห็น
โอ้ เห็นเลยครับ โผล่มาเลยติ
เห็นแล้วนี่สิพาไปส่อง
เอา ไปเบิ่งนำกันครับผม
เดี๋ยวปูว่างไว้ ว่างไว้นี่ก็ได้ปู เดี๋ยวเจี๊ยบจะมาเอานะปู เจี๊ยบฝากไว้นี่ก็ได้ปู เดี๋ยวยางมาเอา
เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับผมเนาะ สำหรับต้นตะเคียนที่แม่ครูเพิ่นว่านะครับเนาะ มีผ้าสีผูกไว้นะครับเด้อ ครับผม อยู่หลังศาลานี่เนาะครับเนาะ ต้นตะเคียนต้นนี้ โอ้ แอดมินเนาะครับเนาะ มีผ้าสีผูกอยู่สุดต้นนะครับเด้อ สำหรับต้นตะเคียน
สิมีคนเห็นคือแม่ครูเห็นบ่คะ
โอ้ อันนี้คือต้นตะเคียน
แต่ก่อนแม่ครูอันเคยมาเดินจงกรมอยู่นี่ล่ะ
ครับผม
วัดแห่งนี้ล่ะ แม่ตะเคียนเพิ่นก็เขียนใส่กาบไม้ไว้จังซี่ แม่ครูเห็น 55 เลยออก 55 ก็เลยได้เอาผ้าเจ็ดสีมาให้เพิ่นแต่หลายหลายปี
โอ้
2 ปี
อันนี้คือตั้งแต่ตอนที่แม่ครูเริ่มมาปฏิบัติธรรมอยู่นี่
ครับผม
บอกง่ายๆเนาะค่ะเนาะ
แม่ครูเลยมาหยาดน้ำบางหนึ่งหันเลยเห็น
โอ้
แต่ว่าเห็นอยู่ว่าหันอยู่ไสเนาะบาดนี่ เห็นแดงจึ่งขึ่งเนี่ย
แดงจึ่งขึ่งค่ะ
แดงจึ่งขึ่งติครับ
มีผู้เห็นเลข 5 อยู่
เลข 5 อีหลีแม่ครู
เห็นเลข 5 บ่
ไปซื้อก็เห็นแต่เลข 5 แอด
เห็นเลข 5 บ่กันเนี่ย
ค่ะ
ตัวน้อยๆ ห้าอะไรเนี่ย วันมโนหา
51
ไปใส่มาใส่แล้วค่ะ 51 อีกแล้วค่ะ เห็นเลข 5 แต่ว่าแม่ครูมาหยาดน้ำบางหนึ่งเห็นผู้เดียวเลยค่ะ
ครับผม
แต่ว่าหาจุดบ่ได้เลยบาด
แต่ว่ามาหยาดน้ำแป๊บเห็นเลย
แต่ว่าหยาดน้ำบางหนึ่งหั่นนะ
แวบขึ้นมาเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นเคยให้นะคะ เพิ่นเคยให้แม่ครู แต่ว่าอันนี้เลยเป็นบัง เลยบ่เห็นบาด แม่ครูเห็น 37 ตัวเดียว
37 ตัวเดียวค่ะ ตอนที่เพิ่น
37 เนาะครับเนาะ
เห็น 37 แต่ว่าย่างมาคนมานำกันหลายๆ ว่าหั่น บัดนี้เลยมาเห็นเลข 5 นะวันเนาะ ก็เลยเห็น 5 บาด เห็น 5 ตัวเดียว
โอ้
เห็นอยู่หม่องใดเราเอาอันหม่องหนึ่งเนี่ย
นั่นแหละค่ะ ค่ะ
นี่ค่ะเลข 5 เด้อค่ะเด้อเนี่ย
สังเกตตรง
อันนี้คือเลข 5
ปลายนิ้วมือแม่ครูนะครับเด้อ
นี่คือเลข 1
นี่เลข 5
ไปข้างหลัง ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆ เข้าทีละคน
เออ นี่แหละ
หลายหลายช่อง
เออ มันหลายช่อง
ไม่เป็นไร
อ่ะ อันนี้คือเลข 5 เห็น 5 เด้อค่ะเด้อ เห็นชัดอยู่บ่ นี่แหละค่ะเลข 5 แต่ว่าคันว่าเลข 3 ตัวนี้มันก็คือสิลงนอนลงจังซี่ มันสิแม่นอยู่บ่ว่า แต่ว่านี่อันคือเห็นเลข 5 นี่เด้อค่ะ
มือแม่ครูนะครับเด้อ
นี่ก็เลข 5 อยู่นี่ ตอนแม่ครูมาผู้เดียวว่าหันหยาดน้ำแล้ว ว่าสิเอิ้นหมู่มาเบิ่ง เห็น 37 จักอยู่หม่องใดบัดนี้หานี่ก็บ่พ้อ บ่นี่ค่ะ นี่เห็นแล้วเด้อค่ะนี่ เอามาเบิ่ง มาเบิ่งเนี่ย
ไปทีละ
ตัวน้อยๆ
ช่องก็ได้ เออ ไปทีละช่องได้ค่ะ ไปเลยค่ะ เข้าไปค่ะ ไปดูค่ะ ไม่ต้องรีบ
เห็นว่า 37 เห็นว่า
โอ้ เห็น 37 เนาะครับเนาะ
เข้าไปทีละคนเด้อ ค่ะ บัดนี้เปลี่ยนกันส่องเนี่ยวันส่องมื้อนี่
เอานี่คือเห็นคักแท้นี่
37
37
บ่ เบิ่งตัวนี้ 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 อย่าเบิ่งหลายตัว เออเนี่ย เดินจงกรมอยู่ นั่นล่ะ เพิ่นก็เลยให้เลข อ่ะ กับแม่ครูก็เลยมาหยาดน้ำ ยามมื้อแลงสิมาหยาดน้ำคู่มื้อมาบ่เห็นเลข บ่ งวดก่อนๆ งวด แต่หลายงวดแล้วล่ะ แต่ว่าบ่เพิ่นให้
เป็นยางไหม้ออกนะครับเนาะ
บุญบ่หลายจะเห็นเด้อครับ ต้นตะเคียนเป็นๆ ครับ นี่นะครับ
พิจารณาดูนะ
แต่ว่าวางหันไม้กรวดน้ำเนาะครับเนาะ
จะมากรวดน้ำพอดีเป็นปาบในใจเป็นคืนเนาะ เพิ่นเคยให้ตัวเลยว่าได้ย่างเลาะเบิ่ง เลยไปเห็น 37 แม่ครูเห็น 37
โอ้ 37 เลยเนาะ
ค่ะ ไปเห็นเป็น 37 ก็เลยว่าสิบอกหมู่ออกมาเบิ่งนำ
ครับผม
มาก็เลยมาเห็นอยู่คนละจุด แต่ว่า 5 นี่อยู่จุดหนึ่ง เลข 5 เห็นตัวเดียวแหม เห็นเลข 5 แต่ว่า
ครับผม
37 เฮียงกันอยู่ อันนี้เห็น แต่บ่โตใหญ่เลย ตัวน้อยๆ คือแม่ครูเคยเห็น 5 5 งวดมันออก มันสิเป็นตัวน้อยจังซี่
โอ้ เคยออกมาแล้ว
เคยออกมาแล้ว แม่ครูเคยถืกแล้ว
ครับผม
ค่ะ อันต้นนี้ล่ะ อยู่ต้นนี้ล่ะ
อยู่ต้นตะเคียนเนี่ยเนาะครับเนาะ
ค่ะ แต่แม่ครูมาเที่ยวมาปฏิบัตินะ แม่ชีสอน
ครับผม
ค่ะ อยู่วัดโพธิ์ชัยบ้านเตาไฮนี่ล่ะ นี่ล่ะ เที่ยวมา มาปฏิบัติอยู่ 16 มื้อ
โอ้ เครื่องเดือนมันตัวนี้
ครึ่งเดือน แล้วก็สันข้าวคาบเดียว มาเดินจงกรมยามมื้อแลง
ครับผม
นั่งเดินจงกรม แล้วก็มาหยาดน้ำให้เพิ่นทุกแลง ทุกแลงมาหยาด บัดนี้แม่ครูมื้อสิสึก แม่ครูเลยมาเบิ่ง ก็เลยมาเบิ่งเลยขอเด้อ ขอให้มีบุญบารมีเด้อ หันแม่อยากได้หยังก็บอกจังซี่นะเพิ่นเลยว่าอยากได้ผ้าเจ็ดสี
ครับผม โอ้
ผ้าเจ็ดสี นั่นล่ะ แม่ครูก็เลยได้มาเฮ็ดให้เพิ่น
ครับผม
ค่ะ แต่พู้นมาแม่ครูก็เลยบ่มาขออีกจักเทื่อ เลยบ่ได้มาอีกจักเทื่อ นั่นล่ะ
มื้อนี้ก็จะคือจังได๋จะย่างมาพี้เนาะครับเนาะ
มื้ออยากคิดจังได๋มาหยาดน้ำแล้วปาบในใจ คือแม่นเพิ่นอยากให้ก็บ่จักเพิ่นอยากได้ผ้าใหม่ สิว่ามันเก่าแล้วเนาะ
ครับผม ตากแดดตากฝนมาเนาะ
สิได้เอามาให้เพิ่นใหม่นั่นล่ะ
เอา
ผ้าเจ็ดสี
ฟังไว้เด้อพี่น้อง
แสงพร้อมทั้งพวงมาลัย พวงมาลัยก็ได้ เฮา ครับผม พวงมาลัยกับผ้าเจ็ดสีนำก็ได้
37 เด้อ ปั๊บเลยเพิ่นว่า
เพราะมันเห็น 37 ค่ะ
ครับผม
37 ตัวน้อยๆ 37 หยังก็เลข 3 ก็เลข
ครับผมเนาะ
ลอตเตอรี่มีบ่ 37 หาให้แน่
537 637
เออ เอา
ผมไม่ยังละใบ
เออ เอาเลยค่ะ เอามา
เอาเบิดบ่ครับผม
เอาเลยค่ะ เอามาเลย อันตัว 37 นี่แม่ครูซื้อแล้ว
โอ้ 37
ได้สี่ใบ
อันนี้ 73 ครับผม
เออ เนี่ย ได้สี่ใบเลยค่ะเด้อ
ครับผม
นี่แหละ เอาผู้ใดสิซื้อโตกลับก็ซื้อเด้อบัด เจี๊ยบบ่ติโตกลับ บ่แน่เด้เตี้ย กว่างวด
มี 285 ข่อยเอาไป ข่อยเห็นอยู่
285
ข่อยเห็นเอง ข่อยก็ซื้อเอง ข่อยนักเลงพอ 285 หามา
ถ้ามีเอา เอา
สิพาไปเอาบุญ
เออ มีแต่
48
ต้องเป็นตัวตรงแน่ บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้กินเลย
บ่ได้เด้อ
ตามนั้นนะครับเด้อ เอานะครับเนาะ ที่แม่ครูเพิ่นเห็นล่ะครับเนาะ เพิ่นว่าเห็น 37 อยู่แถวนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เอามาเบิ่งกันคักๆ นะครับ 37 เพิ่นว่าตัวเดียวโคโลเลยเด้อพี่น้อง เป็นแป๊บๆ นะครับเนาะ พี่น้องเห็นคือกันบ่ เนาะครับเนาะ
มันเป็นหยังคือซื้อลอตเตอรี่คือลงท้ายด้วยเก้าตลอด
นะครับเนาะ
มี 37 และ 35
เห็นบ่ครับ นะครับเนาะ ตามนั้นครับผม สำหรับแนวทางต้นตะเคียนนะครับเด้อ แม่ครูเพิ่นเห็น 37 นะครับเนาะ แล้วก็มาเบิ่งรอบที่สองก็มี 5 ก็เลยตีเป็น 537 เนาะพี่น้อง เอาพิจารณาเบิ่งสำหรับคลิปนี้